สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาปักเบ็ดครับ ปักเบ็ดประมาณ60หลังครับ เมื่อคืนฝนตกครับ ปักก็พอได้ปลาอยู่ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้ก็ตกเหมือนจะตกครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศครับ ฟ้ามืดมาแล้วครับ ถ้าฝนตกก็อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ชมครับ แต่วันนี้ผมใช้เหยื่อ ผมมาที่ทุ่งนาครับ ใช้ไส้เดือนครับ มีไส้เดือนแล้วก็ ผมจะมี ลูกปลาครับ เป็นลูกปลาหมอกับลูกปลากะดี่ครับ ลูกปลาก็มีอยู่ประมาณ10กว่าตัวนี่แหละครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้ไส้เดือนครับ เบ็ดก็เป็นเบ็ดปัก ใช้ผมใส่มาจากด้านนู้นแล้วครับ แล้วก็ผมว่าจะใส่ไปด้านนี้ครับ ก็สุดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ ต้องรีบครับฝนจะตกครับ เดี๋ยวใส่เสร็จก็ถ่ายชมเลยครับ นี่ครับ เกี่ยวลูกปลาครับ เกี่ยวหลังครับ ใส่ให้ลอยน้ำนิดนึงครับ ส่วนมากเป็นปลาช่อนที่กินครับ ประมาณนี้ครับ ให้ดิ้นบนน้ำนิดหน่อยครับ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมยามค่ำคืนครับ เมื่อตอนเย็นลมแรงครับ ฟ้ามืดเลยครับ แต่ว่ายังไม่ตกเลยครับเนี่ย แต่ผมออกมาดูมายามเบ็ดประมาณ4 ทุ่มกว่าครับ ท่านเห็นได้ใส่ครับ มาดูด้านนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่ นี่สวยงามครับสวยงาม อันนี้น่าจะเป็นเหยื่อลูกปลาครับเนี่ยแจ๋วครับแจ๋ว เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ โอเคครับปลดปลาแป๊บนึงนี่สายสวยครับสายใหญ่ครับเลยตัวนี้ก็โอเคละสายสวยครับแถวบ้านเราก็ว่าประมาณข้อมือครับสายข้อมือ สายข้อมือหนึ่งนะครับหนึ่งข้อมือครับ เบ็ดก็จะใช้เบ็ดประมาณเบอร์5ครับ ตัวเบ็ดประมาณเบอร์5เพราะก็เกี่ยวแล้วเข้าเงี้ยงเลย ถ้าใหญ่กว่านี้ลองดูแล้วมันหลุดครับไปสายสวยครับ มันทำเลน่าจะเหมือนไม่มีปลาเลยครับ น้ำน้อยๆแต่ว่าปลาก็ขึ้นมากินเหยื่อด้านบนครับ โอเคครับ รอลุ้นคันต่อไปเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เกิดปัญหาแล้วครับ เบ็ดหายครับ เบ็ดที่ผมปักตรงนี้ครับ เบ็ดหายครับ ต้องตามหาเบ็ดก่อนครับ กลัวนกติดครับ ไม่ใช่อะไรครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห เห็นตัวเบ็ดแล้ว ตัวเบ็ด แต่ว่ามาพันตรงนี้ครับนี่ ปลาจะอยู่ไหมครับเนี่ย โอ้โห เสร็จเลยครับเนี่ย ไปแล้วครับ น่าจะมีไซส์ครับ ถอนเบ็ดได้เนี่ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้าวันนี้เช้าไม่ได้ พรุ่งนี้ผมจะล้างแค้นใหม่ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาดูเบ็ดประมาณ 20 กว่าหลังครับ แต่ก็ยังเงียบอยู่ โอ้ ท่านผู้ชม เดี๋ยว ยังครับ ยังไม่โดน โอ้โห ปูครับ ปูกินเบ็ด โอ้ ปลาก็กินครับ ปลามันกินเบ็ดอยู่ครับ แต่ปู นี่ครับ ปลาหมอติด ไม่ใช่เหยื่อปลาของผม นี่คือเหยื่อปลาก็เสียอย่างเดียวครับ ปูจะกินปลาครับ เมื่อกี้ก็เห็นปูอยู่ ช่างมันครับ ปล่อยไปครับ เผื่อบางทีปลาดุกพวกอะไรจะกินเหยื่อที่ตายแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ นี่เหยื่อลูกปลานะครับ ผมเชื่อเลยว่าลูกปลาต้องได้แน่นอน นี่ แต่ว่าสายก็โอเคครับ สายสวยครับ สายสวย ขออนุญาตปลดปลาก่อนนะครับ ปลาหลุดตกน้ำไปแล้วครับ ช่างมันครับ ท่านผู้ชมครับ ได้แล้วครับ ช็อตเด็ดอีกช็อตหนึ่งครับ โอ้โห อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับ ไซส์งามนะครับ ไซส์สวยครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึง อันนี้ไม่ได้เข้าปากครับ นี่เข้าเหงือก น่าจะโฉบแล้ว เข้าเหงือกอะ ไซส์สวยครับ ตัวเมื่อกี้ตกน้ำไปแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ ไซส์นี้ประมาณ 4 ตัวโลครับ โอเค ได้แค่สองตัวครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นตอนเช้าอีกรอบหนึ่งครับ สองตัวนี้ก็พอกินแล้วครับ กินคนเดียวก็อิ่มครับ เหลือด้วยซ้ำครับ เดี๋ยวรอลุ้นตอนเช้าอีกทีนึงครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนเช้าครับ ตอนนี้ใกล้จะ 6 โมงครับ เราก็มาเก็บเบ็ดครับ คืนได้ไปแค่สองตัวครับ แต่ก็ไซส์ก็โอเคอยู่ บรรยากาศดีๆ ตอนเช้าๆ ครับ นะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ หลังแรกครับ โอ้ ลืมอะไร ไม่ได้ครับ เดี๋ยว ลืมเอาข้องมาครับ ท่านผู้ชมครับ เก็บมาประมาณ 6 หลัง 7 หลังแล้วครับ ยังไม่โดนนะครับ ไปดูกันต่อ โอ้โห นี่ครับท่านผู้ชม โดนครับ โดน แต่โดนตัวเล็กครับ นี่ นี่ครับ ไซส์เล็กครับ โอ้ ผมลืมเอาข้องมา คงต้องใช้แบบนี้ครับ ม้วนเอาเลยครับ แบบนี้เอาครับ ท่านผู้ชมครับ ดูครับ อันนี้ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก ใสสวยแล้วครับ แต่ถ้า ไม่ได้เอาเข้ามาใส่ต้อง เกี่ยวใหม่ครับเดี๋ยวเกี่ยวใหม่ให้แน่นๆหน่อย โอ้แต่เข้าหีบนี้น่าจะอยู่ดีครับ นี่ครับ ใช้วิธีโบราณครับ แต่ก่อนก็ตอนเช้าเก็บเบ็ดตอนเช้าก็แบบนี้ครับ หลังนี้เป็นไงครับ คันงุ้มเลยครับเนี่ยหลังที่หายครับ ดูตัวมีไหม ได้ตัวครับท่านผู้ชมแต่ตายครับ ไปพันหญ้าด้านล่างครับเนี่ย โอ้ครับปลาดุกครับปลาดุก ตายครับเนี่ยไปพันหญ้าด้านล่าง หายใจไม่ได้ครับ โอ้ไซส์เดียวกันเลยครับเนี่ย ไซส์สวยเลยครับเนี่ย แจ๋วครับแจ๋ว มองแต่ไกลเห็นดึงครับเนี่ย แต่อยู่ครับนี่ท่านผู้ชมโอ้อยู่ครับอยู่ นี่ครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ท่านผู้ชมครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ก็โอเคอยู่ ช่อนครับไอช่อน แจ๋วครับแจ๋ว โอ้ โอเคแล้วครับเนี่ย โอ้ทุลักทุเลนะครับ ว่าแล้วว่าลืมอะไรเมื่อเช้าครับ ตื่นมาเข้าห้องน้ำเสร็จออกมาเลยครับ ใช้สวยครับกลัวจะหลุดครับเดี๋ยว เอาใหม่ครับ ผมคงไม่ถือไปครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนครับ <coughs> ทั้งหมดเลยเนี่ยครับ ทั้งเบ็ดทั้งอะไรเนี่ย ค่อยเดินกลับมาครับ ช่อนใส่ต้องเกี่ยวใหม่ครับงั้นขาดแน่นอน เมื่อคืนก็ดูรอบเดียวครับ ดูแค่รอบเดียว ได้แค่2ตัวก็ โอเคครับแต่ตอนเช้านี่ถือว่าหมานอยู่ครับ ครับผมเกี่ยวเข้าเหงือกเกี่ยวเหงือกใหม่ครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ครับ โอ้มดครับตรงนี้มดไม่ได้ ย้ายที่ใหม่ครับ เสียบตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมครับดูครับนู่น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  นู่นครับนี่นี่นี่ โอ้แจ๋วครับแจ๋วเนี่ย โอ้โห ปลาหมอครับ ดูครับไซส์ปลาหมอ โอ้โหฝ่ามือครับ3 นิ้วครับนี่3 นิ้วครับ โอ้ผมนึกว่าปลาดุกครับเมื่อกี้ โอ้ ยอดจริงครับ ไปตรงนี้ก่อนครับ ต้องเดินกลับมาอยู่ดีครับ ว่าผมปักไปด้านนู้นเสร็จ ผมปักเบ็ด ไปด้านนู้น แล้วผมก็ ปักด้านนู้นประมาณ10 หลังครับเพราะว่าเดินมาเอาเดี๋ยวค่อยไปเก็บทางนู้นครับ หลังสุดท้ายของด้านนี้ครับ หลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวค่อยไปเก็บด้านนู้นอีก 10 หลังครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บอีกประมาณ 10 กว่าหลังครับ ดูหลังนู้นเหมือนมีอาการครับ เห็นคันงุ้มๆ ครับ ได้จริงครับ แต่ตายแล้วครับเนี่ย ปลาหมอครับ ปลาหมอมีแต่ตัวใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย โอ้ รอยเหวี่ยงไปนู่น ผมว่าน่าจะโดนปลาใหญ่งับนะครับเนี่ย แต่อาจจะหรือโดนงู ไปได้ ด้านนี้ โอ้ เหยื่อปลิวไสว ด้านนี้หมดแล้วครับ เดี๋ยวไปด้านนู้นสี่ห้าหลังก็จบแล้วครับ เป็ดน้ำบินครับ ท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับ สรุปผลงานเลยแล้วกันครับเนี่ย ได้ประมาณนี้ครับ ปลาช่อนตัวหนึ่ง ปลาดุกสองตัว แล้วก็ปลาหมออีกสองครับ <coughs> โอ้ครับ โอเคครับ เมื่อคืนก็ได้อีกสอง ก็พอได้กินครับ หากิน ปักเบ็ดตามทุ่งนาบ้านเราครับ ฝนใหม่ครับ ฝนน้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ น่าจะมาอีกครับฝน ก็คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้ครับ ขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ